หาดบางแสนฝั่งนะฝั่งที่เห็นเนี่ยคือหาดวรรณภา นะครับนี่นะฮะก็จะอยู่ติดกับ มหาวิทยาลัยมอบูฮะแล้วก็เข้าไปเที่ยวชม ราชวัง อะไรต่างๆนะฮะที่บนเกาะสีชังนะครับเพื่อนๆนะราชวังสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำงานนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับในช่วงต้นเดือนวันหยุดนะก็เลยแวะเข้ามานะก็ อย่างดีนะครับนะด้วยนักท่องเที่ยวนะท่านก็ มีจิตใต้สำนึกนะครับในการที่จะไม่ทิ้งขยะลงทะเลน้ำขึ้นน้ำลง นี้สักพักหนึ่งก็น้ำก็จะขึ้นนะครับมาถึง ชายหาดตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะครับหาดทรายขาวขึ้นนะความสะอาดของเรื่องของขยะมูลฝอยอะไรต่างๆก็จะ เก็บ ใสสะอาดเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับการเล่นน้ำนะครับในเกาะสีชังนะครับเพื่อนแต่ใครยังไม่เคยมานะครับก็ลองเสิร์ชเข้าไปดู นะนี่นะครับ นะแล้วก็ไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับนะซึ่งว่า เมื่ออดีต สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ นี่นะแล้วก็จะมี นี่นะฮะเกี่ยวกับของเล่นนะครับเป็นห่วงยางนะครับนี่ ปรับอากาศหรือรถอะไรก็ตามนี่นะฮะมา ลงที่ศรีชานะแล้วก็ข้ามเรือเฟอร์รี่ข้ามไปประมาณ 45 นาที นะครับมี ของเล่นให้เรา เช่าเล่นกันสนุกสนานนะครับจะเป็นเรือ กล้วยนะบานาน่าโบ๊ทหรือว่าทิ้งลงพื้นอะไรต่างๆนะฮะ นี่นะครับนะช่วยกัน นะนี่นะครับ นะแล้วก็ไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับนะซึ่งว่า เมื่ออดีต หาดที่สวยงามนะครับน้ำ แหลมฉบังไปทางด้านนู้นนะครับ ด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกาะสีชังนะครับนี่สวยงามนะฮะเกาะสีชังนี่นะครับ จะมีเรือผู้ประกอบการนะครับนะก็มากางร่มนะ แล้วก็มีโต๊ะให้เราเช่านั่งรับประทานอาหารแล้วก็ นะนี่นะครับ นะแล้วก็ไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับนะซึ่งว่า เมื่ออดีตผู้ประกอบการนะครับนะก็มากางร่มนะ แล้วก็มีโต๊ะให้เราเช่านั่งรับประทานอาหารแล้วก็ เรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งนะครับนะทั้งวัน นะฮะเกาะสีชังนะถ้าใคร ที่จะมา ท่องเที่ยวนะแบบไปก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำงานนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับในช่วงต้นเดือนวันหยุดนะก็เลยแวะเข้ามานะก็กันคนละไม้คนละมือ นะครับ นี่นะเพื่อน นี่น้ำเนี่ยตอนนี้น้ำนี่ให้เช่ากันถูกๆนะครับนี่น้องสาวเราก็นั่งใจดี อย่างดีนะครับนะด้วยนักท่องเที่ยวนะท่านก็ มีจิตใต้สำนึกนะครับในการที่จะไม่ทิ้งขยะลงทะเล นะฮะโอ้นะสุดไปเลยทีเดียวก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำงานนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับในช่วงต้นเดือนวันหยุดนะก็เลยแวะเข้ามานะก็ ใสสะอาดเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับการเล่นน้ำนะครับในเกาะสีชังนะครับเพื่อนแต่ใครยังไม่เคยมานะครับก็ลอง search เข้าไปดู ปรับอากาศหรือรถอะไรก็ตามนี่นะฮะมา ลงที่สีชานะแล้วก็ข้ามเรือเฟอร์รี่ข้ามไปประมาณ 45 นาที นะครับ นะนี่นะครับ นะแล้วก็ไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับนะซึ่งว่า เมื่ออดีตนะแหลมฉบังไปทางด้านนู้นนะครับ ด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกาะสีชังนะครับนี่สวยงามนะฮะเกาะสีชังนี่นะครับ จะมีเรือ นะนี่นะครับ นะแล้วก็ไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับนะซึ่งว่าเมื่ออดีตนะแต่การนะชาวประมงหรือว่า นักเดินเรืออะไรต่างๆนะก็จะให้ความเคารพเป็นอย่างมากมายเลยนะเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะแล้วก็จะมี บรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะครับหาดทรายขาวขึ้นนะความสะอาดของเรื่องของขยะมูลฝอยอะไรต่างๆก็จะ เก็บ แหลมฉบังไปทางด้านนู้นนะครับ ด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกาะสีชังนะครับนี่สวยงามนะฮะเกาะสีชังนี่นะครับ จะมีเรือ หาดที่สวยงามนะครับน้ำ เฟอร์รี่ข้ามฝั่งนะครับนะทั้งวัน นะฮะเกาะสีชังถ้าใครที่จะมา ท่องเที่ยวนะแบบไปหาดบางแสนนะฟังนะฝั่งที่เห็นเนี่ยคือหาดวรรณภา นะครับนี่นะฮะก็จะอยู่ติดกับ มหาวิทยาลัยม.บัวฮะ หาดที่สวยงามนะครับน้ำ แหลมฉบังไปทางด้านนู้นนะครับ ด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกาะสีชังนะครับนี่สวยงามนะฮะเกาะสีชังนี่นะครับ จะมีเรือปรับอากาศหรือรถอะไรก็ตามนี่นะฮะมา ลงที่สีชานะแล้วก็ข้ามเรือเฟอร์รี่ข้ามไปประมาณ 45 นาที นะครับนะทาง Google ได้นะครับ อันนี้คือหาดบางแสนนะครับก็จะมี วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะก็จะมีทาง เรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งนะครับนะทั้งวัน นะฮะเกาะสีชังถ้าใครที่จะมา ท่องเที่ยวนะแบบไป ของเล่นให้เรา เช่าเล่นกันสนุกสนานนะครับจะเป็นเรือ กล้วยนะบานาน่าโบ๊ทแหลมฉบังไปทางด้านโน้นนะครับ ด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกาะสีชังนะครับนี่สวยงามนะฮะเกาะสีชังนี่นะครับ จะมีนี่ให้เช่ากันถูกๆนะครับนี่น้องสาวเราก็นั่งใจดีหรือว่าทิ้งลงพื้นอะไรต่างๆนะฮะ นี่นะครับนะช่วยกัน แหลมฉบังไปทางด้านโน้นนะครับ ด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกาะสีชังนะครับนี่สวยงามนะฮะเกาะสีชังนี่นะครับ จะมีแล้วก็เข้าไปเที่ยวชม ราชวัง อะไรต่างๆนะฮะที่บนเกาะสีชังนะครับเพื่อน ราชวังสมัยรัชกาลที่5ปรับอากาศหรือรถอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมา ลงที่ศรีชานะแล้วก็ข้ามเรือเฟอร์รี่ข้ามไปประมาณ 45 นาที นะครับเรือเฟอร์รี่ข้ามฝั่งนะครับนะทั้งวัน นะฮะเกาะสีชังถ้าใคร ที่จะมา ท่องเที่ยวนะแบบไปนี่ให้เช่ากันถูกๆนะครับนี่น้องสาวเราก็นั่งใจดี ใสสะอาดเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับการเล่นน้ำนะครับในเกาะสีชังนะครับเพื่อนแต่ใครยังไม่เคยมานะครับก็ลอง search เข้าไปดูนะทาง Google ได้นะครับ อันนี้คือหาดบางแสนนะครับก็จะมี วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะก็จะมีทาง หรือว่าทิ้งลงพื้นอะไรต่างๆนะฮะ นี่นะครับนะช่วยกัน หรือว่าทิ้งลงพื้นอะไรต่างๆนะฮะ นี่นะครับนะช่วยกันโบ๊ทนะฮะโน่นนะสุดไปเลยทีเดียวนะทาง Google ได้นะครับ อันนี้คือหาดบางแสนนะครับก็จะมี วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะก็จะมีทาง ผู้ประกอบการนะครับนะก็มากางร่มนะ แล้วก็มีโต๊ะให้เราเช่านั่งรับประทานอาหารแล้วก็ เข้าไปเที่ยวชม ราชวัง อะไรต่างๆนะฮะที่บนเกาะสีชังนะครับเพื่อน นะราชวังสมัยรัชกาลที่5หาดบางแสนนะฟังนะฝั่งที่เห็นเนี่ยคือหาดวรรณภา นะครับนี่นะฮะก็จะอยู่ติดกับ มหาวิทยาลัยม.บัวฮะก็ไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำงานนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับในช่วงต้นเดือนวันหยุดนะก็เลยแวะเข้ามานะก็มี ของเล่นให้เรา เช่าเล่นกันสนุกสนานนะครับจะเป็นเรือ กล้วยนะบานาน่าโบ๊ท นะนี่นะครับ นะแล้วก็ไปกราบไหว้ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับนะซึ่งว่า เมื่ออดีตนะทาง Google ได้นะครับ อันนี้คือหาดบางแสนนะครับก็จะมี วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะก็จะมีทาง กันคนละไม้คนละมือ นะครับ นี่นะเพื่อน ที่น้ำเนี่ยตอนนี้น้ำมี ของเล่นให้เรา เช่าเล่นกันสนุกสนานนะครับจะเป็นเรือ กล้วยนะบานาน่าโบ๊ทนะบุรพา นะฝั่งด้านนู้นเนี่ยนะครับเนี่ยนะก็จะเป็นเกาะ เป็นอำเภอศรีชานะฮะจะเป็นภูเขาเป็นลูกๆนะครับ